เป็นไรอ่ะ
สงกรานต์วันสุดท้ายแล้วเพิ่งจะหยุดไปไม่กี่วันเองผมก็ต้องกลับมาทำงานอีกแล้วเหรอ แต่ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะครับสำหรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมแบงค์เพชรยนต์นะครับก็สวัสดีวันสงกรานต์เช่นเคยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับเล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับวันนี้ผมมีรถ Honda City ตัว V นะครับจะมานำเสนอนะคันนี้เนี่ยราคาขายอยู่เพียง 395,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถปี 2016 นั่นเองนะครับก็ปีใหม่ๆกันเลยนะเลขไมล์เนี่ยก็ประมาณแสนหน่อยๆนะครับ 150,000 เท่านั้นเองนะครับเป็นไมล์แท้สามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบคันกันนะครับว่ามันมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้เนี่ยก็โครมของเขานะครับก็ใสๆเลยนะไม่มีรอยแตกไม่เหลืองนะครับก็เรียกได้ว่าสภาพเนี่ยสมบูรณ์มากๆเลยนะข้างในก็จะเป็นหลอดไส้นะครับหลอดไส้ธรรมดาเลยนะครับ กันชนหน้านะก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับปกติเลยนะก็ริ้วรอยเนี่ยแทบจะไม่มีกันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่ามีแค่รอยฝุ่นเกาะแค่นั้นเองนะเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานแต่อย่างใดนะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมมาด้วยเช่นกันนะครับก็เขาดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยนะครับสำหรับตัว Honda City ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถเครื่อง 1,500 นะครับที่ใช้งานได้ในทุกมิติกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะครับล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับเป็นขอบ 15 นั่นเองนะครับแม็กของตัว V นะครับก็จะดีไซน์มาประมาณนี้นะครับเป็นล้อขนาด 4 รูนะครับก็ยางเป็นของมิชลินนะก็เรียกได้ว่าแบรนด์หลักนะครับของยางนะครับที่ใช้ในประเทศไทยเลยนะ มาดูกันในส่วนของไฟเลี้ยวข้างแก้มกันบ้างนะครับก็ ด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวข้างแก้มนะครับ โคมของไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นแบบใสนะครับก็เรียกได้ว่า เพิ่มมิติให้ตัวรถอีกเช่นเดียวกันนะครับประตูนะครับประตูก็เป็นสีเดิมๆเลยนะสีเดิมๆสีเทาเดิมๆเลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการตัดต่อใดๆมาทั้งสิ้นนะครับตรงประตูเนี่ยเขาจะดีไซน์เว้านะครับออกมาเพื่อให้มันลู่ลมนะครับเพื่อ ลดกระแสต้านลมนะครับก็เรียกได้ว่าเขาดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับก็สีเดิมๆนะครับสีตัวรถเดิมๆเลยทุกชิ้นงานนะครับรับประกันเดิมๆหมดนะครับช่องแก๊ปว่างของกันชนนะครับก็ อยู่ในระดับที่ปกตินะครับไม่ห่างจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ชิดจนเกินไปเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าเหมาะสมนะครับทุกการใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของท้ายนะครับก็ ท้ายเดิมๆนะครับไฟท้ายก็เป็นแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับและที่สำคัญนะคิ้วฝาท้ายนะก็จะเป็นแบบโครเมียมมาให้ทั้งเส้นเลยนะครับก็สวยๆนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอย ชำรุดเช่นเดียวกันนะมาดูในส่วนของห้องสัมภาระท้ายกันบ้างนะครับก็กว้างขวางนะครับบรรจุของได้ประมาณ ตก 3-40 ลิตรเลยนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของยางอะไหล่กันบ้างนะ ยางอะไหล่ก็อยู่ในสภาพที่ปกติดีนะครับ ก็มีลมอยู่ด้านในนะ แล้วก็มี อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะครับ หรือว่าจะเป็นประแจบล็อกล้อต่างๆ ที่อยู่ด้านในนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ แนวซีลนะ ก็เป็นแนวซีลเดิมๆเลย แนวซีลสีไข่นะครับ ก็เป็นแนวซีลเดิมจากโรงงานนะครับ ที่สำคัญนะคันนี้เนี่ยเขาสามารถบริโภคน้ำมัน E85 ได้แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะ ก็ E85 ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการประหยัดในส่วนของค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันบ้างนะว่ามีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ ภายในของ City 1.5 ตัว V ปี 2016 คันนี้นะครับ มาดูในส่วนของเบาะนะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังแท้นะ สีครีมนะครับ เย็บด้วยด้ายสีขาวนั่นเองนะ สภาพของเบาะเนี่ย สมบูรณ์มากๆนะครับ ก็คือไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยุ่ยเลยสักนิดเดียวนะ ไม่มีเลยนะ ก็เรียกได้ว่าสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเครื่องเล่นนะครับ จะเป็นเครื่องเล่นแบบ MP3 นะครับ สามารถต่อบลูทูธได้ ฟัง CD ได้ หรือว่าจะเป็น AUX หรือ FM AM ก็สามารถฟังได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยๆไปเลยนะครับ ระบบ Push Start นะครับ ก็เรียกได้ว่า เพิ่มความหรูหราไปอีกระดับหนึ่งนะ ในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ก็จะมีแสงนะครับมาให้เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ก็เป็นไมล์เข็มนะครับ ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งวัดรอบเครื่อง หรือว่าฝั่งวัดความเร็วนะครับ ก็จะเป็นแบบเข็มเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ ไฟเตือนน้ำมันนะครับ หรือว่า trip A trip B เลขไมล์ต่างๆ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ไมล์นะครับ เลขไมล์เป็นไมล์แท้นะ 154,458 กิโลเมตรนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เอกสารนะครับ เอกสารครบๆเลยนะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นเล่มดำนะครับ สมุดรับประกันสำเนาเล่มนะครับ ก็มีให้พร้อมนะครับ ก็พร้อมๆกันไปเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวไปดูกันที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านหลังนะ ผมจะพาไปดูเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยสภาพของเบาะนะก็สวยๆกันไปเลยนะครับ เบาะสีครีมนะครับ ก็ ภายในค่อนข้างกว้างขวางนะครับ นั่งแล้วเข่าไม่ชนนะครับ ยังเหลือที่อีกมากเลยทีเดียวนะ นี่ผมสูงประมาณ 176 177 นะครับ ก็นั่งสบายนะครับ ก็เบาะเนี่ยนุ่มมากนะครับ ไม่มีเมื่อยนะครับ รับประกันไม่มีเมื่อยนะลำโพงคันนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 8 จุดด้วยกันนะครับ เป็นลำโพงหลัก 4 ตัว แล้วก็ลำโพง tweeter อีก 4 ตัวนะครับ ก็เรียกได้ว่าให้อรรถรสในการรับฟังที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับมา เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะ รถคันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับเดิมทั้งคันเลยต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นแบบ4สูบแถวเรียงนะครับเครื่อง 1,500 ซีซีเท่านั้นนะครับเป็นรถ ที่ใช้ประจำวันนะครับหรือว่าจะออกทริปเที่ยวต่างจังหวัดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูในส่วนของฝากระโปรงนะเป็นฝาเดิมๆนะครับจากโรงงานนะสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับยังอยู่นะนี่ยังอยู่เลยนะครับน็อตนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกันนะครับก็เรียกได้ว่าฝาเดิมๆจากโรงงานอย่างแน่นอนนะครับแก้มนะครับก็แก้มเดิมนะรอยน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าเดิมๆเลยนะนี่ สภาพของเครื่องยนต์นะครับก็ไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะครับรอบเครื่องปกติดีนะพัดลมหน้าเครื่อง2ตัวนะครับทำงานปกติดีนะครับผมก็เรื่องความร้อนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่มีความร้อนขึ้นอย่างแน่นอนนะ นี่น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้นะก็ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกัน น็อตแก้มนะครับฝั่งซ้ายไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกันและที่สำคัญนะสติกเกอร์เลขตัวถังเนี่ยก็ยังอยู่นะครับยังครบสมบูรณ์เลยนะก็เรียกได้ว่ารถคันนี้เนี่ย เขา เจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลมาค่อนข้างดีมากนะครับก็ต้องบอกเลยว่าอย่ารอช้านะครับอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะครับรีบมาจับมาจองกันได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับวันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วผมก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับไร้โรคภัยไข้เจ็บนะครับและที่สำคัญนะ ชอบการรีวิวนะครับรถไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนต่างๆนะครับก็รบกวนลูกค้านะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพชรยนต์รถมือสองให้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ